สวัสดีนะคะทุกคนตอนนี้เราออกมาปิกนิกนะคะเราเดินจากบ้านนะคะแล้วก็เตรียมอาหารมานั่งตรงนี้นะคะวันนี้เรามี เมนูขนมปังยามเช้านะคะอันนี้ซื้อมาจาก แม่สอดเลยนะคะอำเภอแม่สอดเมื่อวานไปแม่สอดมานะคะแล้วผลไม้ของเราวันนี้นะคะก็จะเป็น เป็นอะไรคะลูกเป็นสตรอเบอรี่ค่ะสตรอเบอรี่หนึ่งร้อยบาทนะคะซื้อที่ตลาดดอยมูเซอร์ นะคะแล้วก็มีองุ่นด้วยแล้วก็มีพุทราจีนนะคะทุกคน อาหารของเราวันนี้ก็จะมีเท่านี้นะคะตอนเช้าแล้วก็มีกาแฟนะคะ three in one นั่นเองนะคะ นี่นะคะทุกคนเราก็นั่ง ชิลๆนะคะข้างหลังเป็นภูเขานะคะทุกคนลมแรง ลมแรงมากเลยโอ้ย โอ้ย ลมแรง จะต้องไปเอาเสื้อให้มีอาก่อน เดี๋ยวมีอามาใส่เสื้อก่อนนะคะหนาวมาก มีอากินไง ตอนนี้มีอากำลังกินขนมปัง ยามเช้าอยู่นะคะ บรรยากาศดีมาก เรากำลังมาปิกนิกนะคะ อยู่ตรงลาน ข้างๆที่พักนะคะทุกคน แล้วก็มีผลไม้นะคะมีพุทราจีนมีองุ่นแล้วก็มีสตรอเบอรี่นะคะอันนี้เราซื้อมาจากดอยมูเซอร์นะคะ ตลาดดอยมูเซอร์นะคะทุกคน แล้วก็เรามีขนมปังนะคะทุกคนเราต้องรีบกินนะเพราะว่ามันจะอุ่นละ แล้วก็มีกาแฟนะคะ วิวดีมากทุกคน เดี๋ยวทานอาหารเช้าด้วยกันนะคะ อืม องุ่นหวานมาก นี่เป็นไส้หวาน กินกับองุ่น มีอาก็อยู่ตรงนี้นะคะทุกคน เนี่ย นี่หัวมีอา หนาว ใส่เสื้อหลายตัว มีอาหันหน้ามาดูหน่อย มาป้อนหนม เอามา เร็ว หันมา นี่ นี่หนม โอ้ย <laughs> เร็วเร็ว เอากินดีๆ มามีป้อนมามีป้อน อร่อยเขาอะ
บรรยากาศ ดีมากเลยนะคะทุกคน คือเราเตรียมอาหารนะคะ แล้วก็มาปูเสื่อตรงลานกลางเต็นท์นะคะทุกคน แล้วก็นั่งเหมารีสอร์ทกันพักผ่อนอย่างมีความสุขนะคะ มีอาก็วิ่งเล่นอยู่แถวนี้นะคะ ทุกคนบรรยากาศดีมากๆนะคะ ก็อยู่เราอยู่ตรง ดอยมูเซอร์โฮมสเตย์นะคะ ทุกคนจังหวัด ตากนะคะ ทุกคนบรรยากาศภายในรีสอร์ท ดีจนไม่อยากไปไหนเลยนะคะ อยู่ในหุบเขานะคะ เราก็นั่งเพลิดเพลินกับธรรมชาติไปเรื่อยๆนะคะ ตั้งแต่เช้าจนถึงเกือบเที่ยงเลยนะคะ ทุกคนอากาศมันดีนั่งได้เพลินๆยาวๆ มีอาก็ชอบมากแต่ว่ามีอาก็จะหนาวมากๆเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็นั่งทานผลไม้ทานกาแฟทานชาไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนถ้าเพื่อนๆชอบคลิป ท่องเที่ยวของเรานะคะ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้แพรรี่มีอาร์ Channel ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แพรรี่ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย